สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราอยู่ที่โคลัมโบกำลังจะไป deepsouth Maldives ส่วนใต้สุดของมัลดีฟจะไปตามล่าฉลามลายเสือกัน tiger shark แล้วเจอกัน ไป พวกเราบินจากกรุงเทพมาลงที่ศรีลังกาครับ แล้วก็ต่อเครื่องไปที่เกาะแกน ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้ของประเทศมัลดีฟใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง พวกเราใช้บริการเครื่องบินของศรีลังกาแอร์เป็น full service ครับ เครื่องลำใหญ่ บินนิ่งดีครับ แดดสวยฟ้าใสเป็นใจพวกเราที่สุด มีรูชาร์จก็จิ้มชาร์จได้คอมสักหน่อย เตรียมความพร้อมสำหรับการดำน้ำครั้งนี้
Dicom Charger
ส่วนผมขอนอนทั้งงีบแล้วกันครับ บางคนก็เล่นเกมดูหนังไป เวลาบินเข้าเขตของมัลดีฟวิวสองข้างจะทำให้เราใจสั่นตื่นเต้นขึ้นมาทุกทีครับ จับจองริมหน้าต่างได้ก็จะดีมากๆเลยครับ เห็นเกาะแบบนี้ถึงแล้วครับ ประเทศมัลดีฟ
แกน International Airport ถึงแล้วค่ะ
นี่เราก็มาถึงที่สนามบินเมืองกาญ จากสนามบินแกน พวกเราก็แค่เดินข้ามถนนแล้วก็มาขึ้นเรือโดนี่เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือเปรมประชากร เดี๋ยวจะมีเรือกรุงเทพเมโทร รถไฟฟ้าพัฒนาโดยนายกรัฐมนตรี
โอ้สาระไม่มีเลยไปดีกว่า
ประวิตรวงษ์สุวรรณ ถึงแล้วครับเรือใหญ่ของพวกเราใช้แค่นอนทานข้าวพักผ่อนเท่านั้นครับ และเราจะอยู่บนเรือลำนี้ ตลอดการดำน้ำทั้งสิบวันครับ ขึ้นเรือมาพวกเราต้องกรอกประวัติการดำน้ำครับ เพื่อให้ไดดิด local วางแผนการดำน้ำให้ปลอดภัยตลอดทั้งทริปครับ หลังจากกรอกเอกสารกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ต้องแยกอุปกรณ์ดำน้ำออกมาครับ เพื่อให้ staff ยกขึ้นเรือโดนี่ให้ครับ ในการดำน้ำนะครับ ไม่ว่าจะดำที่ไหน พวกเราก็ต้องประกอบอุปกรณ์กันเองนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ ก่อนแยกย้ายกันไปนอนครับ อาลีซึ่งเป็นหัวหน้า dive lead ของพวกเราครับ ก็มาพูดคุยแล้วก็วางแผนการดำน้ำกับพวกเราครับ คืนนี้ครับเรือก็จะขึ้นไปที่เกาะ fuvahmulah ครับ เป็นเกาะที่มี tiger shark อยู่รอบๆเกาะเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในตลาดปลาที่ คนมาลดีฟเขา ขึ้นมาชำแหละกันนะครับ เดินเข้ามาถึงตลาดปลาก็ได้ร้อง โอ้โหย ปลาทูน่าตัวใหญ่มากครับผม เนื้อแน่นๆ ใครอยากจะซื้อเอากลับไปทั้งตัวก็เอากลับไปเลยครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะกลับบ้านไปชำแหละเองนะครับ ที่ตลาดเนี่ยเขาก็มีบริการให้เรียบร้อย ครีบเศษปลาที่เขาไม่ใช้ที่เขาไม่รับกลับบ้านนะครับ ก็แยกใส่ถังไว้ เศษพวกนี้แหละครับ ที่พวกเราจะนำไปให้พี่ฉลามเสือในวันนี้ และในทุกๆวันนะครับ ตลาดปลาแห่งนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะทิ้งหัวปลาเศษปลาลงไปในทะเลครับทำให้มีกลิ่นเลือดสดๆของปลานะครับแหมเรียกฉลามได้เป็นอย่างดีเลยครับ แหล่งดำน้ำที่เราจะไปดำน้ำเนี่ยก็อยู่ใกล้ตลาดนี่แหละครับ เศษปลาพร้อมคนพร้อม ไปกันเลย พอเริ่มโดดลงมาเท่านั้นแหละ มองลงไปในน้ำ โอ้โห พี่ฉลามเสือว่ายไปว่ายมาครับ ระทึกจริงๆ พอเรามาถึงจุดที่นัดหมายนะครับ dive lead ให้พวกเราแปะอยู่บนพื้นครับ นอนกันนิ่งๆครับ ไม่ให้ว่าย พวกเรามี dive lead เรือสามคนครับ แล้วก็มี dive lead local ที่เกาะ fuvahmulah แห่งนี้อีกหนึ่งคน lead local นะครับ หน้าที่เขาคือจะเป็นคน feed อาหาร เพราะเขาจะรู้พฤติกรรมของฉลามเสือดีที่สุดครับ และ dive lead เรืออีกสามคนครับ เขาจะคอยคุ้มกันเราทางด้านหลังครับ ไม่ให้ฉลามเสือเข้ามายุ่งเราทางด้านหลังครับผม พอพวกเราจัดตัวเองได้เรียบร้อยครับ เกาะหินนอนหมอบ dive lead ก็จะส่งสัญญาณครับ โดยพ่นฟองอากาศขึ้นไปบนผิวน้ำครับ คนบนเรือก็จะค่อยๆเทเหยื่อลงมาครับ หลังจาก lead local ได้เหยื่อมาแล้วครับ มีปลาน้อยใหญ่แย่งกันเพียบ dive lead ก็จะเอาเศษปลามาแอบใต้หินครับ เอาหินทับไว้กันลอย แค่เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นครับผม เจ้าฉลามเสือที่ได้กลิ่นคาวเลือดก็พุ่งมายังหินที่เราทับเศษปลาไว้ คราวนี้แหละครับ มากันไม่พักทั้งหน้าทั้งหลัง กลายเป็นปลามาดูเราครับ ไม่ใช่เรามาดูปลา เจ้าฉลามเสือเขามีความดุดันไม่เกรงใจใคร อยู่อันดับต้นๆของฉลามเลยนะครับ ว่ายมาใกล้ๆพวกเราก็แอบใจสั่นอยู่เหมือนกันนะ ปลดล็อกกันไปอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับกับเจ้าฉลามเสือ จริงๆแล้วครับฉลามเสือไม่ได้เจอกันง่ายๆครับ แต่ที่นี่ทำให้เราเจอด้วยการฟีดครับ แต่พวกเราก็ดีใจมากนะครับที่ได้สัมผัสฉลามที่ดุร้ายลำดับต้นๆของโลกใกล้ๆภายใต้ความน่าเกรงขามครับ ฉลามก็ยังสวยงามเสมอครับผม หลังจากที่เราใช้เวลาดูฉลามเสือ และฉลามเสือก็ดูเราครบเป็นเวลา สามสิบ นาทีแล้วครับ ไดลีก็จะให้สัญญาณเราขึ้นจากน้ำครับ จะสังเกตได้ว่าพวกเราเกาะกลุ่มกันสุดๆ ฉลามเสือเล่นอยู่รอบตัวเราไปหมด ไม่กล้าหลุดเดี่ยว กลัวสิ้นชื่อ จบแล้ว ฉลามเสือที่ fuvahmulah นะ ตอนเนี้ยแล้วแม่งเราดำไปสองวันสอง dive feed ฉลามเสือเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง นี่เรือนี่ท่าเรือใช่ป่ะ ออกมาก็อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเลยประภาคารสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราอ่ะ เรือของเราก็จะแบบขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยจนถึงมาเล่อย่าลืมนะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยครับพี่น้องวู้ฮู้จุกรูไป มาติดตามกันนะครับว่าการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลที่ deepsouth Maldives นอกจากฉลามเสือ พวกเราจะเจออะไรกันอีกบ้าง คุ้มค่าที่สุดจริงไหม ใน อี พี ต่อไปของ deepsouth Maldives